อีแก้วปิ้งไก่ ได้ยินเสียงแล้วก็อย่าตกใจเด้อพี่น้องเด้อ อารมณ์อยากกินปิ้งไก่บ้านซั่นดอกจ้าพี่น้อง ปิ้งแล้วจั่งใดจั่งเอามาฟักปอกๆแนวนี้ว่าติ มื้อนี้สิเอาแต่เนื้อมันเนาะจ้ามาเฮ็ดก้อยไก่บ้านเนาะจ้า บ่แม่นหยังดอกมันจั่งได้กินหลายว่าติ ปิ้งแล้วก็เอามาเลาะเอาแต่เนื้อแนวนี้เนาะจ้า ฟักแล้วก็เอามาใส่พวกเครื่องหอมเครื่องเทศเฮานี่ล่ะจ้า เฮ็ดคือกันกับก้อยทั่วไปนี่ล่ะเนาะ บักดีโดเนาะจ้า หมามันก็นั่งเบิ่งหน้าเฮ็ดตอกซออยู่ว่าเป็นหยังคือสิให้กูกินแต่อันกระดูกคักแท้ ซี้นก็ยังบ่เหลือให้แหน่จักหน่อยซ้ำบ่ว่าซั่น ปรุงใส่ข้าวคั่วหัวหอมบีบบักนาวลงไปแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า รับรองว่าแซ่บนัวถูกใจแน่นอน กระดูกมันข้อยก็บ่ถิ้มดอกไว้ถ้าต้มน้ำซุปซดมื้ออื่นซั้นดอกหือ พู้นล่ะต้มซดแล้วแล้วยามใดพู้นล่ะจั่งสิแม่นคิวของหมาบัดนี้ แล้วแล้วมากินนำกันเด้อพี่น้อง